ล่าล่าสุดตอนตะกี้นี่ตอนตอน
ยัง
เอ่อเที่ยงคืนปลายเนี่ยก็เผา
ตำรวจมันรู้ว่า
เผาบ้านคือเผาที่นอนเผาอะไรอย่างปัจจัยว่าแต่บ่ได้เข้าไปพอแต่เพราะมันเข้าไปบ่ได้
ผู้ใหญ่ มานี่
เผาโซฟาหันปอกเขาว่านะเนี่ยหนีกันออกหน้าต่างกันมาเนี่ยครับ
เออ
จะง่ายๆจะได้เลยครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเอาล่าไว้ คืนนี้เกิดสมมุติว่าถ้าเขา เกิดคุ้มข้างแล้วเผาไปไม่รู้ครับ
อยู่ อยู่ได้
มันก็เดือดร้อนกันหมดอ่ะ
ดีไฟบ่ไหม้บ้านไม่จองเขา
ครับตอนนี้ตอนนี้เขาสงบสติอารมณ์กันยังครับ
ไม่ไม่ไม่จองไปหมดแล้วเป็นแถบแล้วมัน
ก็ยังอู้ฮู้บอกให้ฮู้เรื่องเตี่ย
โอ้บ่ค่อยรู้เรื่องเตี้ยวัดผู้เอาไปเอาตั๋วมาตรวจจีดีก็ครับหรือว่าจะได้ดีครับ
เกิด
มันบ่สงบต้องเอาตั๋วมาไว้ที่โรงพักเนาะครับเนาะ
ครับ
เออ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 
จะเอาตั๋วไปไว้โรงพักดีกว่าครับ
ครับเดี๋ยวก็ต้องเอาตั๋วมาไว้ที่โรงพักก่อนไม่งั้นก็เดือดร้อนกันแถมเนาะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับครับครับ
ครับผม
วันนี้นะ
ครับ
ตะกี้นี่เขาเขาขึ้นยังไงก็
ไหนก็
ตะกี้เขากองเหตุอะตะกี้เผายัง
ก็เฮ็ดมันยิงปืนก็แน่
อืม
แล้วมันเผามาลุน
อืม
เผาที่นอน
ตีนอนห้องเขาก่อเจ้า
ของของมันแหละ แล้วของกลางบ้านมัน โซฟา
แล้วก็ดับคนเดียว
มันขึ้นไปดักคนเดียวหันผู้ใหญ่เก้บอกว่าเอาน้ำไปจีด
อืมตอนเกิดเหตุป่วยอยู่บ้านก่อเจ้า
อยู่ครับอยู่อยู่ในห้อง มันเมามันอยู่ของมันเมามาเมาอยู่ของมัน
เคยห่อไปตักเตือนเราละ
เออผู้ใหญ่ห้องไปตักเตียนเตียงแล้ว
แล้วเนี่ยแหม รอบนี้นักละ
ตอนนี้มี
เนี่ยปีอู้คนเดียวมันก็จะเนี่ย เกก็หู้อยู่ปัญหานะ
เนาะ
อืม แล้วไปฮื้อ เนาะผมเจ้าผมเจ้า
ที่ผมก็มิ่งกำลังนะอู้ซื่อๆนะตกสลาข้าหูเล่ๆๆปล่อยกันมาใจมันกล้าจะเอามันแล้วนะ หมดเลย
นี่นี่ลูกปืนมาหมดไง
ไหนครับ
ลูกปืนมาหมดเลย
ผมจะมดแล้วมันมันได้ยินว่า มดมันมดเองปอละมดเอง เออได้ยินว่าจะนั่นน่ะ
เดี๋ยวเจ้ามาแรงนี่
คืนนี้ปัจจุบัน
ใจคืนนี้
แต่คืนเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มมา จับได้ นัดแรกนี่ จดหายหมดอ่ะ เขาเรียกกันยิงมาเรื่อยๆจนถึง จนถึงมาเผาบ้านน่ะ
อืมตั้งแต่สี่ทุ่มยิงกี่นัดเจ้า
สี่ครับ
สี่นัดแล้วก็
ยิงมาเรื่อยๆจนถึงมาเผาบ้านน่ะตอน ตีหนึ่งเกือบตีหนึ่งแล้ว
อืมก่อนหน้านี้เปิ่นเคยมีพฤติกรรมแนวซี้ก่อเจ้า
ก็จะเนี่ย เกินเป็นมาประมาณสักเกินเดือนประมาณน่ะ ประมาณเกินเดือนน่ะ ให้เล่นยาหนัก เลยบ้าไปอ่ะ ขังอู้บ่เป็นกำ คล้ายๆว่าอู้ไปเลยนะอู้ อู้คนเดียว
ตะกี้มันยังตักปี มันพูด
ไป
โอ้นี่บุกกระจกหมดเองครับ
โจ๊กของมันอัพอะครับ เออ
อ๋อ
แล้ว ดู นั่นน่ะกะมันเปิดจะปื้นเขาเปิดไปปื้นกันไม่ละ
ป่อพ่อดู
ได้มันเผาไอ้มด
อุ้ย
บ้านเลย
เดี๋ยวต้องนะของ
ห้องมันเข้าบ่ได้ข้างในมันล็อกก่อน
อันนี้เขากำลังทุบกระป๋อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเผาเผาเผาเด้อ เผาเถอะ
อันนี้ทีวีกับบุ๊กอีกครับ
บุ๊กให้บุ๊กเดี๋ยวพอหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเดี๋ยวผมอยากมันเด้อ
ลองไปเจ้าไปว่าเจ้า
ไป
โอ้ควันนี่หนู นักแก
อืมป่อเปิดเปิดเอาออกมาเอาควันออกมาก่อน
เปิดตลอดไปเลยประตูก่อนเลย
นี่ที่ผมอยู่ห้องนอนเข้าทางปื้นประตู
ปอก็ได้กินดีมันอ่ะ
ได้กิน
ไป บ้านดีบ้านงามกลายเป็นบ้านที่ประหยัด
ออกมาก็คือไฟไหม้หมด
ห้องน้ำมันลื่น ลื่น เที่ยวเตี่ยเที่ยวเตี่ย
ผมบอกให้ชอบ
ไปให้นี่แล้วกัน
สองนี่กัน นี่ลงมาเดี๋ยวนี้
บ้านเลขที่ก็ท่านไหน
สองหกหกทับหนึ่ง
สองหกหกทับหนึ่ง
ในผังหมด
ต้องมา
ไป
ต้องมาเหรอครับเราเขาต้องมา
มันเตะลื่น
ก็ต้องมาเรื่องของอู้ไหน คือถ้า
ได้รับเอกสารได้ละ
ถ้าหาวิธีโสดรอกระลัน
ผมเป็นคนแปลก
ก็อีกจี
จินะโสดครับ
สอดอ
ดูไม่อยู่อีก
มันไม่จีนะโสด
แต่ดอก
ที่ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ก็หาย สามสิบสองประมาณนั้นแหละสามสอง สามสองสามสาม ผมกลัวมัน ประสาทมัน
อืม
บ่ได้
มาเดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนประสาทแล้วพี่ท่าน
จะถูกว่า
เดี๋ยวปอปอลองไปคุยกับร้อยเวรสามศูนย์ที่โรงพักนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ผม ครับ
จะไงเนี่ย
เอาตอนลงลงได้อะขึ้นขึ้นมาได้นะระวังนะหัวบนนะ
เออตะกี้ ลงลงตังนี่ก็เจ้า
อืม หนีออกนี่ก็ เอาอีกขึ้นไปเอาอย่างละกัน
เอากุญแจห้องไงเปิดห้องครับนะ
โอ้ มาเอาลูก
หนีออกสักเนี่ยนะ
เหยียบนี่ลง
อ๋อ
เอาเอาเนี่ย เอาเนี่ย
อ๋อนี่ไปซ้ำกัน กุญแจเป็นโป๊กอ่ะ แล้วดึงก่อนประตูออกข้างอาผมเด้อ